ก็วันนี้นะฮะ ลูกซองใหม่มันเข้ามาพอดี งั้น ก็ตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้ว แต่ว่า stat มันเป็น dam dam สอง reload หนึ่ง แล้วก็ลบแม่น ซึ่งดีมากดีกว่าที่มีอยู่เยอะเลย นะฮะ เพราะงั้นก็กดไป อย่าคิดเยอะ ยังไงก็เหมา นะฮะ เฮ้ย โอ้ ชุด ไม่ได้อยากได้ชุดโว้ย คืออยากได้ปืน ถ้าได้ปืนก็คือหยุดสุ่มเลยนะ อืม เป็นไงล่ะมึง ถ้าได้ปืนกูหยุดสุ่มเลยนะ ออกอันสุดท้ายแน่นอนฮะ เฮ้อ ตามสไตล์ฮะ โอ้ ยังเป็นไรเดนอยู่เลยเหรอ เปลี่ยนชุด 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 ไม่เอาไม่เล่นไรเดนแล้ว อะไรนะ ไอตัว ไอตัวที่มันปรับมาใหม่อ่ะ ซานติโน่ป่ะ เออ
I don't destroy,
ใช่ป่ะวะ
I invent.
อืม ดูรู้รู้มึงพัฒนา เออ นี่ไงซานติ โน่ใช่
Sometimes you need to chase your dreams to be happy.
ใช่ ซานติโน่ rework นี่ คอนเทนต์เราต้องไม่มีแค่อย่างเดียวเว้ย เราต้องมัดรวมให้ได้เยอะๆ <laughs> อันนี้ป่ะ ชุดใหม่ เออ หมวกหัวเหี้ยเลยเนี่ย ไม่คือเลยอ่ะ หัวโล้นๆอ่ะ มันบ่คืออะ มันบ่เมียน
Watch me go viral.
เดี๋ยวกัน shotgun ปืนใหม่ นี่ อันนี้แม่งลบ reload แล้วแม่งแบบโคตรเสียเปรียบชาวบ้านเขาอะ นี่ damage สอง
Watch me go viral.
อืม จะเล่นลูกซองเหรอ นี่แหละ ตาล่าเหมือนเดิม เฮ้ย ตาล่าจะหมดว่ะ หึ เดี๋ยวนะ เหรียญกูมีน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ย กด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 ไปก่อน ไม่เสียเวลาคนดูฮะ เอาแรงดีไหม ไม่ดีอ่ะ <laughs> กูไปลง Battle Royale แล้วก็กดสองหนึ่งเหมือนเดิมนี่หว่า เอ้ย วันนี้มี quest อะไรให้ทำมั้ยวะ ไหนดู quest สิ ใช่ อันบน บูย่า แล้วก็ quest ไม่มีอะไรให้ทำเลย เล่นสิบนาที วิ่งสามร้อยเมตร ทำห้าร้อย dam เล่นในนี้ ฆ่าสาม player โอเค ใน any mode อันนี้แล้วกัน อันนี้แหละ ลงอันนี้แหละ ไปไปเจอกันในเกม
Battle Royale.
ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่อง บิน
Battle in style.
เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไปลงพีคกันดีกว่า
Vending machine.
คนจริงลงพีค ถึงแม้จะกดสองหนึ่งมาก็ตาม แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ บิมาสกินะอยู่เหนือบิมาสกิ กำลังจะไปพีค ซึ่ง ไม่ถึงนะฮะไม่ถึงพีคเพราะงั้นเราลงขอบพีคกันก่อน เผื่อว่าจะเจอลูกซองเลยนี่เอ้ยตาที่แล้วไม่เจอลูกซองเล่นจะจบไม่เจอลูกซองเหลือเชื่อ โอ้มีคนลงตรงนี้ล่ะ อ้าว ตายไปแล้ว ก็ยังไม่ได้สุ่มนะไอ้ skin ใหม่เวกเตอร์ เดี๋ยวค่อยไปสุ่มแล้วกัน คลิปหน้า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 แม่งเอ้ยคลิปหน้า ก็คือมันสวยอ่ะเออ ชุดแม่งเป็นไอ้นี่ด้วยเป็นหมวก F <laughs> เป็นหมวกไม่ใช่หมวก F หมวก R แม่งเอ้ย ไม่มีอะไรนะ จริงๆไม่ต้องเอาก็ได้แม่งแต่วิกเตอร์ปกติไม่ค่อยได้เล่นอยู่เลยด้วย เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮียเปลืองไอ้สัตว์ จริง ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว เออเปลืองชิบหาย ไม่ได้เล่นเวกเตอร์บ่อยด้วย ชุดชุดก็ชุดนี้แหละโอเคแล้ว เออ คนเราอ่ะไม่ต้องเก็บทุกอันก็ได้ ใช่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 คนดูก็ไม่ใช่เยอะอยู่แล้ว แต่ลูกซองเนี่ยได้เล่นบ่อยอยู่ก็เลยเก็บ ไม่เอาละไม่เอาไม่เอาไม่เอาเวกเตอร์แล้ว แม่งแพง คิดแล้วแบบโอ้ไม่เอาแพงเกินไม่เอาดีกว่า นี่ไง skill ได้ใช้นะครับเอามาเนี่ย มันก็ไร้พลาก กินข้าวหรือยังลูก รวยก็ให้กลับบ้าน นี่ฮะทำไปฟังเพลงไปมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอเค เก็บไปแล้วใช่ไหมเออเก็บไปแล้วดีดีดี ไปซื้อบัตรไอ้นั่นอะ ไม่ใช่บัตรกุญแจกุญแจคลังแสง ซื้อมา เฮ้ยตังค์ไม่พอซื้อโคโน่อะเดี๋ยวไปซื้อโคโน่ก่อน ขอตังค์หน่อยดี ได้แล้ว โคโน่ฮะ เดี๋ยว scope สี่อยู่นี่ โอ้ พลาดไปได้ไง scope สี่ ไม่มีใครคลองพีกเหรอ ไหนเจ้าเมืองมีหรือเปล่าโผล่มาหน่อยดี ก็ไปห้าวท้าเขาซะแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่มีกระสุนลูกซองเลยวะเฮ้ย เดี๋ยวนะทำไงดี อืมสไนปลอม ไปเช็คไปเช็ค มีไม่มี ไม่มีก็ไปตู้อื่น มีเป่า ว่ามี เอ็ม สี่ ใช่ไหมเออ เอ็ม สี่ อัพเต็ม กับ เอ ดับเบิลยู นี่มี เอ็ม พี ห้า แมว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 เอ้ยแต่ตู้นี้ปืนสามเยอะนะ ว่าไปปืนสามเยอะเด้อ ข้างหน้ากูมีไหมเนี่ยไม่มี อย่างงี้ก็ต้องวกขึ้นไป ลงก็ได้มั้งเออมันอยู่บีมา มีตู้ตรงบีมาฮะเฮ้ย ตรงนี้มี การต่อสู้เกิดขึ้น น่าจะเมื่อไม่นานมานี้ชนแม่ง มีเปล่ามีปืนป่ะไม่มี อะไรวะไม่มีใครพกปืนลูกซองเลยเหรอเฮ้ยเหลือสิบเจ็ดคนแล้วเฮ้ย ปืนยังไม่ได้เลย <laughs> ปืนยังไม่ได้เลยเอาอีกแล้วหรือเปล่า ชีวิตเลือกเป็นทางให้เรามีอันต้องไกล เดี๋ยว เปลี่ยนรถก่อน skill อะได้ใช้ละเหลือปืนเนี่ยยังไม่เจอเลย เจอไหมเจอเถอะ อันเนี้ยต้องเจอละ ไม่มี ฝั่งนี้อะ เออนี่ไงเจอสักที เร็ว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  โอ้อัพสอง ลูกซองครับกระสุนลูกซองมาครับ กับระเบิดแปะไปครับ ไม่เอาไม่ขี่รถละ อยากซื้อชิปอัปเกรด เอ้าทะลุต้นไม้ไปแล้ว โอเค ต้องระวังว่าเมืองนี้มีคน อืม airdrop ลำแสง airdrop หายไปละ มีคนเก็บไปละ น่าจะไอตัวที่ลงเมื่อกี้แหละ โอ้ย ping อะอะไรวะตอนกูจะเข้า fight แม่ง ping อีกแล้ว น่ารำคาญวะ มีเปล่าไม่มี ผมว่าแถวนี้ต้องมี ไม่มีไปไหนหมดวะคนนี่ พอกูได้ปืนก็ไม่มีคนให้กูยิงเนาะ อ่ะตอนนี้มันกลับมาจุดเกิดแล้วแล้วเนี่ย ไปไปมาๆก็กลับมาที่เดิมว่ะ วงจบแถวนี้ปะเนี่ย เดี๋ยวแล้วมันกลับไป mark อ๋อมันยังไม่ได้ปลด mark ออกเออ ลงไปมีมาไปเอา muzzle สามกูจะตายไหม ไม่มี คนอะคนอะมีไหนเนี่ยคนอะ เอามาให้ลองลูกซองหน่อยดิ เอาเหลือหกนัด ใช่เพราะ skin เก่ามันมีแปดนัด แต่ว่า reload โคตรช้า อุ้ยนี่ไง นี่ เราจะขับรถจี๊ปตามไหมเขามีสองคนนะ ไม่ตามแล้วกัน รอดไปได้นะ <laughs> รอดไปได้ มีสองคนกูบอกเขารอดไปได้ เฮ้ยหลังนี้มีคนเปล่า ไม่มี เฮ้ยคนไปไหนหมดอ่ะ กูจะไต่สลิงไปพีคละกลับไปพีค ไปบ้านเกิด ไม่ใช่บ้านเกิดกูอยู่ระหว่างพีคกับบีมา มีไหมคนเนี่ย โอ้ ฮ่าฮ่า กับระเบิดระเบิดฮะ เอางั้นดักเลยดักเลยอยู่แถวนี้แหละ ไปไหนได้ปไกลดอกนี่ไง แม่ ไปก่อน ไปให้สุด เปลี่ยนเป็นลูกซองไว้ มันไหลไปนู่นละ ถึงแล้ว ชาร์จฮะ อุ้ยแม่งเอ้ย ผมเห็นนะว่าคุณวางกับระเบิดไว้อะ ผมไม่อยู่ต่อหรอกนะตรงนั้นอะ อืม แม่คุณที่ทำผมเสียเวลาใช้ได้เลยนะเนี่ย เออ โอ้โห ไอ้นี่ไม่มีกระสุนเลยฮะ โอ้ skill cooldown เร็วใช้ได้นะเนี่ย เพราะว่าเอาล็อกคูณมาด้วยแหละ แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันเขียนว่าล็อกกี้ เออ ไม่ต่างกันเท่าไหร่สุดสุดสุดท้ายมันก็ไม่ใช่แรคคูนอยู่ดี ไอตัวหนึ่งเป็นล็อกกี้อีกอันหนึงเป็นล็อกคูนเป็นอะไรนะแรคคูนล็อกคูนอะไรวะ ชื่อไทยคือเลยนะเมื่อกี้พูดอยู่จำไม่ได้ละ แก่ไงความจงความจำไม่ค่อยดี ปะสิบแปดกูล่องเก ไปเลย มันเหมือนยิงไม่ค่อยโดนเลยไม่รู้อะ ฮะ กูยิงไปสี่ร้อยสามสิบสามนี่มึงไม่ตายนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ กูยิงไปสี่สามสามไม่ตายคืออะไรน้อง โอ้เกมดีคุณภาพดี เออ นะ เอาไปไปดูชุดใน training แล้วกัน โอ้อะไรวะแม่ง ไปหาทรงผมอื่นใส่นะเออ อย่ามาใส่ ทรงผมแบบนี้วิ่งไปวิ่งมาเด้อ โลนๆเลย โอ้มึงใครเนี่ย อ่ะไปแล้ว โอเค ปืนเป็นน้ำชุดเป็นไฟมึงอยู่ตู้เดียวกันได้ยังไงเนี่ย เออปืนดูเป็นน้ำเป็นน้ำนะ อ่ะนั่ง นะปืนก็จะมีวงวงอะไรไม่รู้นะอยู่ตรงตรงแถวๆด้ามจับ เออ ชุดก็มีเอ้ยมีหัวกะโหลกไฟเพิ่งสังเกต อ่ะเกือบเกือบก็จะเป็นไฟนะฮะ เสื้อ แมสก็มีไฟนะไม่ร้อนหน้ายังไงวะ อ่ะ เราไปดูว่า reload เร็วแค่ไหน อู้โคตรไวก็คือโคตรได้เปรียบอะถ้าชาร์จกันใกล้ๆ แต่ว่าเมื่อกี้ชาร์จกันใกล้ๆกูยิงมันไม่ตายนะฮะงง บวกแรมสองด้วย ไปละไปละไปละ ใครอยากให้สุ่มชุดนี้ เฮ้ยเร็วดีวะ เอา ไปแล้วเน็ตกู เออ ดีฮะดีดีขอบคุณมาก เออ ชุดนี้ชุดไหนล่ะเฮ้ยอ้าวไปไหนละนี่ชุดนี้ นะฮะ จริงๆคืออยากได้ <laughs> อยากได้มอไซค์ เอ้ยลองสุ่มเลยไหมลองลองไหมกูอยากได้มอไซค์อย่างเดียวเลยทั้งตู้เนี่ยกูอยากได้มอไซค์อย่างเดียว เอาอะไรออกเอานี้ออกเอานี้ออกกดได้กี่ทีสามทีปะ ใช่ไหมกูกดได้กี่ที เออกดได้สองทีว่ะ อ่าเอาอันนี้ออก สกาออกอันนี้ออก กดได้สองทีว่ะ มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นเอ๋ออีกแล้ว please log in โคตรพ่อมึงนะ เอ้ย มึงเป็นโรคแล้วเนี่ยเฮ้ย เออกูจะเอาออกเอาออกไอ้สัตว์ please log in again resolve this error พ่อมึงนะ อืมแล้วกูก็เข้าต่อไม่ได้ส้นตีน เกมดีคุณภาพดีมันต้องอย่างนี้เออ ช้าๆอย่างนี้เลย ไอ้กดกูให้มึงสองทีแค่นั้นแหละ เฮ้ยเร็วดิ มึงช้าอะไรอ่ะ เออ อ่ะแล้วกูไม่ได้ของด้วย อ่ะ เจริญ เออนี่เสือกูก็ยังสะบัดหางให้อยู่เนาะ เฮ้ยแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ย โอ้ได้ของดีอยู่ ได้ loot box ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว อยากได้อันเนี้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยมันไม่ได้เฮียกูจะเอา